ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวโมเมนต์สุดฟินกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับโมเมนต์นะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสนะคะซึ่งต้องบอกแหละคุณผู้ชมคะว่าตอนนี้เองพี่หลิงหลิงกับน้องออมของเราออกมาโพสต์อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะหรือว่าทำอะไรนะคะผ่านช่องทางโซเชียลส่วนตัวของพวกเธอก็เป็นที่จับตามองนะคะของแฟนๆอยู่ไม่น้อยอย่างล่าสุดนี้ก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะโดยน้องออมกรณ์นภัสนี่แหละคุณผู้ชมเธอก็ออกมาโพสต์รูปภาพนะคะผ่านช่องทาง ไอ จี ส่วนตัวของเธอนี่นี่เลยนี่เลยคุณผู้ชมคะเซตรูปภาพดังกล่าวนี่เลยนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันเลยนะคะคาดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่น้องออมนะคะไปถ่ายงานและน้องออมเองเนี่ยก็โพสต์ออกมาผ่านช่องทาง ไอ จี ของเธอเรียกได้ว่าสวยเซ็กซี่เอามากๆนะคะสำหรับเซตนี้พร้อมกับมีการนะคะเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า Merry Christmas คุณผู้ชมและช็อตนี้เองก็ทำเอาแฟนๆนะคะชาวเน็ตที่ติดตามน้องออมกรณ์นภัสคุณผู้ชมคะได้นำไปแปะนะคะเทียบช็อตคำพูดของพี่หลิงหลิงก่อนหน้านี้ที่พี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสนะคะไปออกรายการด้วยกันซึ่งคำพูดนั้นของพี่หลิงหลิงเองคุณผู้ชมคะก็ได้บอกนะคะว่าเคยบอกว่าตัวเองนะคะแบบถ้าออมหุ่นดีกว่านี้นะออมจะใส่ชุดเซ็กซี่กว่านี้หลิงก็บอกนะคะว่าออมใจเย็นๆก่อนนะออมใจเย็นๆนะทุกวันนี้ออมก็เซ็กซี่มากแล้วโอ้โหคุณผู้ชมคะคำพูดนี้ของพี่หลิงหลิงนะคะเรียกได้ว่าเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนกันไปเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะหึงน้องออมกรณ์นภัสแล้วแหละค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นคำพูดก่อนหน้านี้ของพี่หลิงหลิงที่พูดไว้ในรายการนี่แหละคุณผู้ชมคะแล้วทีนี้พอน้องออมของเรานะคะมาแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้แล้วแฟนคลับก็เอามาเทียบนะคะกับคำพูดของพี่หลิงหลิงคองค่ะว่าแต่ว่านะคะคุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่าว่าคำพูดนี้ของพี่หลิงหลิงเนี่ยใช้ได้ทุกสถานการณ์เวลาที่น้องออมแต่งตัวเซ็กซี่จริงๆเลยนะคะเนี่ยใครคิดเห็นเหมือนกันบ้างนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้คุณผู้ชมเพราะว่านะคะคู่นี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สายยูริที่ตอนนี้ดังเป็นพลุแตกเอามากๆนะคะในวงการบันเทิงไทยบ้านเราคุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูที่ทางด้านฝั่งคอมเมนต์นะคะของแฟนๆกันบ้างพอแฟนคลับนะคะมีการนำมาเทียบช็อตแบบนี้แล้วก็มีแฟนคลับรายอื่นๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยเหมือนกันค่ะบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าไม่วีนออมมะหมีจะไม่ช่วยนะคะถึงกับความดันขึ้นเลยเชียวพี่หลิงความดันขึ้นแล้วนะน้องออมค่ะถ้าน้องออมทำพี่ก็จะทำลอยมาเลยนะคะคำนี้อ่ะผมขอตั้งคำถามนิดนึงถ้าไม่ไอ้นั่นจะขอร้องไหมครับเดี๋ยวพี่เปิดบ้างน้องจะกรี๊ดอีกรอบนะคะถ้าน้องทำพี่ก็จะทำนะคะซึ่งแฟนๆเองคุณผู้ชมคะแต่ละคอมเมนต์นะคะที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวเนี่ยดูท่าทีแล้วน่าจะเอ็นดูไปทางฝั่งของพี่หลิงหลิงของเรามากกว่านะคะที่คนน้องออกมาแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้คุณผู้ชมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่เห็นแล้วเนี่ยก็คือใจฟูเอามากๆคุณผู้ชมค่ะใจฟูจริงๆนะคะยิ่งอย่างเราๆเนี่ยที่เป็นนะคะแฟนคลับสายยูริเมื่อเห็นแบบนี้ที่แฟนคลับเองได้มีการเทียบช็อตนะคะออกมาโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลแบบนี้เราเห็นแบบนี้เราก็ฟินหนักมากเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก็เป็นว่านะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามนะคะโมเมนต์ต่างๆของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสนะคะหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องรอรุ้นไปพร้อมๆกันแหละว่าสองสาวนะคะจะเสิร์ฟโมเมนต์สุดฟินอะไรออกมาให้พวกเราได้ติดตามหลังจากนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ